สวัสดีครับ ผมธนูวันนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมยืนอยู่ที่ ศาล อาญาพระโขนงหรือศาลแพ่งพระโขนงนะครับ ศาลนี้ตั้งอยู่ที่ บนถนนสามพวุฒินะครับ อยู่ตรงข้ามกับ สำนักงานอัยการ จังหวัดพระโขนงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ของทางช่องนั่นคือหลังเลิกงานนะครับ มาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ทนายเนี่ยเสร็จภารกิจ ว่าความแล้วเนี่ย แถวนี้เนี่ย ไปที่ไหนกันต่อดีนะครับ ถนนนี้จะ ค่อนข้าง มีรถบรรทุกเยอะนะครับ นี่ครับด้านในศาล วันนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับ เยื้องๆกับศาลก็จะเป็นสำนักงานเขตบางนานะครับ เพิ่งเสร็จจากศาลจริงๆนะครับ นี่ กระเป๋าใส่เอกสารนะครับ ในนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่ชุดคุยนะครับ ไม่ได้ไปเก็บเลย เพราะว่ารถเนี่ยจอดอยู่ ที่การไฟฟ้าบางนานะครับ ไม่ได้จอดที่ศาลเพราะที่ศาลที่จอดรถเต็ม ผมก็ยัง จะไม่ไปที่จอดรถนะครับ เพราะว่า จะเดิน หาอะไรกิน แถวนี้ก่อนนะครับ หิว ยังไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เช้า นี่ครับ เหมือนศาลจะไปขอใช้พื้นที่นะครับ ที่การไฟฟ้าเขตบางนา จอดที่ชั้นสี่ครับ แต่เรายังไม่ไปนะ จะไปหาอะไรกินแถวนี้ก่อน ตอนนี้ถึง แยกสัมภวุฒินะครับ สี่แยกสัมภวุฒินะครับ ซ้ายมือเนี่ย ป้ายเขียนบอกว่าไป กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ขวามือ ป้ายไม่ได้บอกไว้ แต่ว่าเราจะตรงนะครับ เราจะเดินตรงไป รถบรรทุกค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าแถวนี้มี โรงงานเยอะ ตอนนี้ผมเดินข้ามสี่แยกมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแถวนี้มีร้านอะไรอร่อยอร่อยน่ากินป่ะ ตลาดสด ศิลวัฒน์ ออกัสหมูกระทะและอาหารทะเล
เปิดแล้วลูกมาในมีนม
มานี่มีนมครับป้า
จ้าเปิดแล้วจ้า
อ๋อ
ขนมค่ะลูก
เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน
แห้งใจหายฟังที่กับ ลูกสาวบอกว่านอนไปเลยนะถ้าเป็นแบบนี้อย่าไปไหน
สอง ข้าวมันไก่ โอ้ร้านนี้น่ากินนะ ชื่อร้านคุณเบน เป็นหอคอยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมเดินไปเดินมานี่ เหมือนจะไปทะลุ แม่น้ำนะฮะ ไปดูกันนะครับ น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ยังไม่เคยมาเลยนะครับ แถวนี้ พอดีมีเวลาเดินเล่นหน่อย เพราะว่าตอนบ่ายโมงเนี่ย นัดคุยคดี กับลูกความอีกคดีหนึ่ง ที่เซ็นทรัลบางนานะครับ ก็เวลาเหลือๆ นี่เป็นวัดอะไรบาง บางนานอกนะครับ ทำไมทางเข้าวัดมัน เข้าไปเหมือนไม่ใช่วัด อืม เข้าไปเหมือนไม่ใช่วัดเลย ทางขึ้นลงเรือข้ามฟาก บางนา บางน้ำผึ้ง อ๋อ บางนา บางน้ำผึ้งก็อะไรนะ บางกระเจ้า ฉายาปอดแห่งกรุงเทพ นี่บริเวณท่าเรือ สายด่วนกองทัพเรือนะ เดินเดินเดิน โอ้ น้ำขึ้นเยอะนะฮะท่าเรือข้ามฟาก วัดบางนานอก วัดบางน้ำผึ้งนอก เที่ยวแรกตีห้า เที่ยวสุดท้ายสามทุ่มยี่สิบ นี่ท่า ท่าเรือนะครับ โอ้โห ให้อาหารปลาฮะ อืม ตรงนู้นนี่เรือของกองทัพเรือเหรอครับ
ไหนครับ
นู่นนะฮะ
มีครับมีโน่นนู้นอ่ะ
อ๋อ
มีที่ข้ามลงก็มี
ครับ
แต่ที่นี่ก็มาลงทำอะไรอาหารปลา
เรือข้ามฟากนี้ซื้อตั๋วที่ไหนครับ
ก็เสียงเองตรงนี้ นี่เลยเที่ยวเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
ก่อนผมมาหลายปีแล้ว
ครับ
สิบคนละสามสิบบางคืนนะ
คนละเท่าไหร่นะฮะ
บางคืนนะคนละสามสิบไปเที่ยวคนเดียวก็ เดี๋ยวนี้เราก็ไม่รู้นะบอกไม่ถูกไม่เหมือนฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีเรือไงนี่ไงที่เขาแสดงหนังตรงไหนเนี่ยเนี่ยถ่ายทำหนังบ้านหลังนี้เปล่าไม่รู้โน้นน่ะโน้นน่ะ
อ๋อ ครับ อ้าวแล้วเรือเรือโดยสารเนี่ยลำใหญ่เนี่ยมันต้องรอคนเต็มเหรอถึงจะมา
ไม่ไม่เต็มหรอกเดี๋ยวเขามา
อ๋อ
จริงเขามาถึงเวลาก็กี่นาทีจากโน่นมาก็นั่นเลย มันสายแล้วไงตำหลักเขา เช้าวิ่งสองลำ
อ๋อ ตอนเช้าจะวิ่งบ่อยใช่ไหมครับ
ครับสองลำเลย ถ้าสายหน่อยก็ลำเดียว แล้วก็ประหยัดน้ำมันก็เร่งคนงานเลยคนที่มาทำงาน
อืม ครับ
แต่ดีฟ้ามันโปร่งดี ยิ่งเรามาขี่จักรยานไปด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวทำมาไปทำวันอาทิตย์ดีกว่า ต่างชาติมันเห็นเราทำ
อืม
อย่างพูดเราพูดภาษาได้ก็ดีหน่อย
พูดไทยเนี่ยเหรอครับลุง <chuckles>
คนนี่ขี่วินมอเตอร์ไซค์จากคนไม่เป็นเลยยังพูดได้เลยมันชินหูไง
อืม แถวพัทยาเปล่าครับ
นี่บ้านเราเนี่ยวัดปึ้งแต่เดือนกลางไง
<chuckles> แถวนี้เลยเหรอ นึกว่าแถวพัทยา
ไม่ต้องพัทยาหรอก
อ่านมาแล้ว
วินมอเตอร์ไซค์นี่เพราะมันได้ยินคุณว่าคนนี่กับนี่คนเรา
ครับ มาแล้วครับเรือ นี่คือเรือข้ามฟากนะ
นี่วันอาทิตย์ต้องเช้านะพี่ ตอนเช้าอ่ะ ทำเลย ที่ว่าเป็นเราน่ะความสุขเป็นบ้าน
อืม
ยา
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องรอมอไซค์ออกก่อนใช่ไหม
ขึ้นเลยจะไปนั่งก็ได้นั่งไปขับไป
อ๋อ
นั่งได้ครับ
มีไกด์ครับ มีไกด์ <chuckles> ลุงเสื้อแดง ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจ่ายตังค์ที่ไหน นี่ ที่วัดบางนานอก นี่ครับ ด้านในเรือ เรือออกแล้ว ให้ดูบรรยากาศในเรือ ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะ ข้ามจากฝั่ง บางนา ไป ฝั่งพระประแดง นี่เป้าหมายเอ้ยจุดหมายครับ วัด บางน้ำผึ้งนอก เรือจะเทียบท่าแล้วนะครับ นี่ เรือนี่รู้เลยนะครับว่าใครเป็นเจ้าของ สมบัติมนัส ก็ผู้โดยสารเริ่มทยอย เดินขึ้นแล้วนะ ไป ลง ตอนนี้ผมก็เดินลงมาแล้วฮะ ตอนนี้เราก็ถึงฝั่ง วัด บางน้ำผึ้งนอก ตรงนี้น่าจะเป็นที่เช่าจักรยาน นะครับ เช่าจักรยานนี่คันเท่าไหร่ครับ อ๋อ ได้ทั้งวันเลยใช่ไหมครับ อ๋อ วันละห้าสิบนะครับ ได้ถึงหกโมงเย็น ปั่นทั่ว นี่เลย บางกระเจ้านี่เลย เดินไปไหนเนี่ย เหมือนมาหลงอ่ะ ตรงนี้คงจะเป็น แผนที่ บางกระเจ้านะ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ตรงนี้ ถ้าใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนี้ เราน่าอยู่ตรง เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง อยู่ตรงไหน เรามาจากท่า บางนานอก เฮ้ย ตรงนี้นี่ เราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเดินไปอีกหน่อยก็จะเจอ นี่ ตลาดบางน้ำผึ้ง ไป ลองเดินดู แดดร้อนๆ ถือกระเป๋าตลอด ตลอนฮะ อันนี้ตลอน ตลอนบางกระเจ้า นี่ไง คุ้งบางกระเจ้าถูกจัดให้เป็นพื้นที่สีเขียว เมืองที่ดีที่สุดแห่งเอเชีย The Best Urban Oasis of Asia นี่นะครับ ปอด ของคนเมือง นี่ นี่ก็จะจะบอกนะครับว่ามีตำบลอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่ชุมชนที่หนึ่ง ตำบลบางน้ำผึ้ง จริงๆแล้ว เมื่อก่อนผมก็เคยทำคดีนะครับ ที่ดินบริเวณแถวนี้ เป็นคดีเกี่ยวกับ ที่ดิน ซึ่ง ตามข้อมูลเนี่ย เมื่อก่อนเขาเรียกว่า เมืองนครเขื่อนขันธ์ อำเภอพระประแดง ผมว่าวิถีชีวิตนี่ยัง บ้านๆอยู่เลยนะ คนแถวนี้ วิถีชาวบ้านของคนบริเวณนี้นะครับ ผมว่าการออกแบบบ้านเนี่ยจะออกแบบให้อยู่ ให้อยู่กับน้ำอ่ะ คือจะยกสูง ยกพื้นสูงนะครับ คือรู้เลยฮะว่า ชินกับน้ำท่วม กลับแล้วดีกว่า ตู้บริจาค ชำระหนี้สงฆ์ ชำระหนี้แล้วกัน เราจะเดินทางกลับกันฮะ เข้า อืม นี่คือราคานะครับ อัตราค่าโดยสารเรือข้ามฟาก นี่ครับ ครับ เดี๋ยวไปหาข้าวกินฝั่งฝั่งนาดีกว่า โอ้ ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ นี่ จัดแลคตาซอย เย็นๆสักขวดดีกว่า ฟืด อ้าวทำไมไม่ได้ ต้องเลือกก่อนใช่ไหม ตอนนี้กลับมาฝั่งบางนาละ ขอบคุณครับกับตัน เดี๋ยวว่าจะไปให้อาหารปลา ที่วัดบางนานอก ปึ๊บ มี ดูดวงนะ ดูดวงด้วย นี่คือวัดบางนานอก อ่าวัดนี้ต้องถอดรองเท้ากันด้วยนะครับ โอ้ นี่ปลา น่าจะเป็น ปลาสวาย เยอะมากเลยอะ ตื่นเต้นกันตื่นเต้น นู่นไงครับท่าเรือที่เรา เพิ่งลงมา แต่ไม่รู้ว่าท่านี้จะไปที่ไหนนะ อ๋ออันนี้พญานาคเงิน ส่วนด้านขวาพญานาคทอง เก็บบรรยากาศของวัดบางนานอก เก็บบรรยากาศของวัดบางนานอก นะครับ โอเคครับ น่าจะพอกันแค่นี้ละสำหรับวันนี้ เดี๋ยวต้อง ไปเตรียมตัว ช่วงบ่ายต้องคุยคดีต่ออีกหนึ่งคดีนะครับ ที่เซ็นทรัลบางนา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก่อนกลับครับเจอร้านเด็ด ร้านเป็ดนะ จอจานปอง นี่คือไส้พะโล้นะครับ แล้วก็สั่งไปอีกชามคือบะหมี่เป็ด นี่ครับอีกชามเป็นบะหมี่เป็ดโอ้โห น่ากินมากเลย